25 พฤศจิกายน วันวชิราวุธ วันวชิราวุธ ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ผู้ทรงริเริ่มกิจกรรมลูกเสือในประเทศไทย ที่มาของวันวชิราวุธ วันวชิราวุธตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เนื่องจากเป็นวันคล้ายสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ด้วยอาการโลหิตเป็นพิษ ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงประกอบพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครอง การคมนาคม กิจการเสือป่า และลูกเสือ ทั้งยังทรงเป็นกวีเอกที่เก่งกล้าในด้านศิลปวัฒนธรรม และวรรณคดี โดยภายหลังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าสวรรคต ทางการก็ได้กำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันวชิราวุธ เพื่อเทิดทูนเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แต่เนื่องด้วยการค้นพบหลักฐานว่าช่วงเวลาที่เจ้าฟ้ามหาชิราวุธสวรรคตตรงกับเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งวันที่ 26 พฤศจิกายน แต่ทางราชการยังคงให้ถือเอาวันที่ 25 พฤศจิกายนไว้ตามเดิม
5 ธันวาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม ของทุกปี และภายหลังการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 สำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2560 เรื่องกำหนดวันสำคัญของชาติไทย วันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี จะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วย ซึ่งมีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2523 เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ และเพื่อให้ผู้เป็นพ่อสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตน ดังนั้นจึงถือเอาวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันพ่อแห่งชาติ
7 ธันวา วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรศวรเทพยวดี หรือเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา เป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระปรเมศวราธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 กับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุนทรีราช ซึ่งคนไทยต่างคุ้นเคยกับพระราชกรณียกิจเป็นอย่างยิ่งของพระองค์เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ซึ่งเป็นพระองค์การกุศลเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน
วันที่ 28 ธันวาคม เป็นวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าให้แก่ประเทศไทย และเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเพียงพระองค์เดียว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงมีพระนามเดิมว่าสิน พระราชกรณียกิจสำคัญของพระเจ้ากรุงธนบุรี 1. การกู้เอกราชเมื่อปี พ.ศ. 2309 พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา และได้เสียกรุงแก่พม่าเป็นครั้งที่สอง พระยาตากสามารถรวบรวมผู้คนกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาจากพม่าได้ภายในเวลา 7 เดือน
8 มกราวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี วันที่ 8 มกราของทุกปี เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา พระราชธิดาองค์เล็กในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อแรกประสูติมีพระยศที่ หม่อมเจ้า พระนามว่า หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรมหิดล มีพระโสธรเชษฐาสี่องค์ ได้แก่ จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ วัชรเรศวิวัชรวงศ์ จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ และวัชรวีวิวัชรวงศ์